สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กุมนะครับผมในเดือนมกราคมพ.ศ. 2564 ก็เข้าสู่ศักราชใหม่แล้วนะครับผมก็เริ่มทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีกุมเลยนะครับผมในเดือนมกราคมพ.ศ. 2564 นะครับผม ดวงชะตาของ ชาวราศีกุมในเดือนมกราคมนี้นะครับผมก็ได้ไพ่ใบนี้ครับ บ่งบอกถึงอดีตที่ผ่านมาและดวงชะตาพื้นดวงได้ด้วยก็ได้ไพ่นี้ครับ5ดาบ5ดาบบ่งบอกถึง ความเหงา แล้วก็ความอ้างว้างความโดดเดี่ยวเพราะว่าอะไรคือผมจะบอกว่าชาวราศีกุมบางทีเนี่ย เขาเรียกว่ามีทิฐิในตัวเองสูงหรือเป็นบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าความดื้อแพ่ง ดื้อแพ่งคืออะไรไพ่ใบนี้ไม่ใช่เป็นไพ่พื้นดวงไม่ใช่เป็นไพ่ใบปัจจุบัน ปัจจุบันคืออะไรคือณปัจจุบันที่เกิดขึ้น ปัจจุบันที่เกิดขึ้นคือหมายถึงว่าบางคนเนี่ยมันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วคือหรือเป็นสิ่งที่ติดอยู่ใน จิตสำนึกดั้งเดิม ก็คือเป็นสิ่งที่ผ่านมาเราพูดว่างั้นเพราะบางทีคนเรามันพัฒนาตัวเองได้หรือมันก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้แหละเพราะฉะนั้นอย่าไปจริงจังมาก เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ย มันเป็นไพ่ที่แบบว่าเป็นคนถือดาบก็คือหมายถึงว่าอย่างเช่นมีคนมาบอกว่า อันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคือบางคนบอกว่าสวดมนต์สิดีราศีกุมก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย จริงเหรอไม่อาจจะไม่ใช่นะสวดมนต์ดีที่ไหนแล้วก็แบบไม่เชื่อต้องพิสูจน์ต้องอาจจะหาอินเทอร์เน็ตอาจจะหาค้น Google อาจจะเปิดพันทิปอาจจะดูอะไรดูก่อนว่ามันจะดีจริงไหมมีคนคอมเมนต์ว่าไงอะไรยังไงนี่แหละก็คืออาจจะเป็นจุดเสียของเขาว่าเขาพลาดโอกาสดีๆอะไรไปหลายอย่างแล้วพอบางคนก็อาจจะแนะนำอะไรดีๆบางคนก็มาช่วยเหลือบางคนอะไรก็ต่อต้านปฏิเสธไว้ก่อนแต่ก็เชื่อในอะไรเชื่อในตัวเองพอเชื่อในตัวเองมากๆเนี่ยก็เกิดความดื้อแพ่งเกิดทิฏฐิเกิดอัตตา พอเกิดอัตตาในตัวเองก็คือแบบว่าคราวนี้ก็เลยแต่ผมจะบอกว่าชาวราศีกุมก็เป็นคนมีเมตตานะคือแบบพออะไรที่เขาคิดว่าใช่เขาจะทำพอคิดว่าเขาดีเขาก็จะทำ ถ้าคิดว่าดีนะเป็นคนใจเมตตาเหมือนกันเป็นคนใจบุญสุนทานเหมือนกันถ้าเขาคิดว่าสิ่งนั้นดีเช่นว่าทำบุญในโรงพยาบาลก็ชอบทำทำบุญให้กับสัตว์ก็ชอบทำถ้าเกิดคิดว่าดีแต่ถ้าเกิดบางคนทำบุญกับพระสงฆ์อาจจะไม่ชอบทำก็ไม่ใช่ทุกคนอีกเหมือนกันเพราะถ้าบางคนนี่สมมุติให้ฟังว่าทำบุญกับพระสงฆ์อาจจะคิดว่า นี่ไม่ดีพระองค์นี้อาจจะเป็นพระที่ไม่ดีก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดทำบุญกับบริจาคโรงพยาบาลสงฆ์อะไรทำบุญกับ โรงพยาบาลนี่ก็อาจจะคิดว่าเนี่ยเราช่วยเหลือคนตกยากทุกข์ได้ยากอาจจะเป็นคนอย่างนี้ก็ได้คือเป็นคนที่แบบว่า เชื่อตัวเองอะก็คือแบบว่าอะไรที่คิดว่าไม่ดีก็จะไม่ทำ อะไรคิดว่าดีก็ทำ จึงพลาดโอกาสดีๆหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าไพ่ชาวราศีกุมเดี๋ยวผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าไพ่ชาวราศีกุมแล้วก็เราชาวราศีกุมเนี่ยมักจะเป็นคนที่ คนที่เกิดชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่หาเพื่อนซีได้น้อยเพราะทำไมความจริงชาวราศีกุมเป็นคนพูดเก่งเจรจาเก่งเป็นคนมีความรู้เยอะ เพราะเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้แต่ทำไมถึงมีเพื่อนน้อยเพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครนั่นเองเป็นคนที่คิดเยอะมีความคิดละเอียดละออ แล้วก็เป็นคนอารมณ์แปรปรวนได้ด้วยเป็นคนที่คิดทะเลาะเถียงกับตัวเองบางคนนะสำหรับชาวราศีกุมที่เขาเรียกว่าหนักมากๆเราใช้ว่า artist หนักมากๆอาจจะคุยกับตัวเองได้ด้วยเว้ยคุยกับตัวเองแบบว่าเฮ้ยแบบ อันนี้ขอละไว้ดีกว่านะ เดี๋ยวจะ คือแบบบางคนอาจจะคุยกับตัวเองบางคนอาจจะมีเสียงเข้ามาคุยในหัวเพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีกุมอาจจะเป็นคนมี sixth sense ได้เพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีกุมเนี่ยมักจะมีโชคลาภแปลกๆก็เป็นไปได้เหมือนกันเป็นคนแปลกๆเป็นคนที่แบบคล้ายๆเหมือนกับว่า แต่ผมจะเห็นสังเกตดูไหมว่าไพ่ใบนี้เนี่ย ถือดาบสองอันแล้วก็ เห็นไหมว่าถือดาบก็คือหมายถึงว่าเป็นคนที่ บางครั้งเนี่ยเข้าถึงยาก เข้าถึงยากคืออะไรแบบบางครั้งเนี่ยคือเพราะเขาไม่ไว้ใจใครผมจะพูดแบบนี้ก็แล้วกันอย่างหนึ่งคืออดีตที่ผ่านมาแล้วก็พื้นดวงที่ผ่านมาเนี่ยผมจะบอกว่าไม่ค่อยที่จะเปิดใจยอมรับอะไรสักเท่าไหร่แต่เริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาก็อาจจะเป็นไปได้เริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาเพราะว่าทำไมเพราะว่าเข้าสู่ธรรมะก็เป็นไปได้เหมือนกัน มาดูไพ่ใบนี้ผมจะบอกว่าธรรมะเป็นยารักษาใจนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ย คุณเห็นไหมว่า The Moon The Moon เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดชาวราศีกุมคนไหนในช่วงนี้เนี่ยกำลังคิดว่า ทุกอย่างเนี่ยเป็นอนิจจัง ก็คือไม่แน่นอนจะสามารถช่วยเหลือได้ดีมากที่สุด เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็คือหมายถึงว่าไพ่ใบนี้คืออะไรที่มันมักจะเกิดเหตุกับตาลปัตรนะอย่างเช่นว่าอะไรที่หวังไว้มากๆเนี่ย พอไพ่ใบ The Moon ความจริงถ้าคนที่มีความรู้พื้นฐานของไพ่ยิปซีจะรู้ความหมายของไพ่ The Moon ดีว่าไพ่ The Moon เนี่ยเป็นไพ่ของความผิดหวังเป็นไพ่ของความที่แบบว่าอะไรที่หวังไว้มากเนี่ยมันมักจะแบบว่า ความจริงมันเป็น ไพ่ของการทรยศหักหลังหรือความถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับการทรยศหักหลังคือค่อยไพ่ความกลัวพอคุณกลัวความจริงคุณอาจจะคาดการไว้ก่อนแล้วว่ามันอาจจะผิดหวังพอมันอาจจะผิดหวังหรือความจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ก็ได้ พอคุณกลัวกลัวกลัวมากๆเนี่ยมันก็เลยเป็นจริงแม่งเลย เพราะฉะนั้นความจริงมันเหมือนกับเป็นอะไรที่เราคาดการไว้ก่อนนะว่ามันน่าจะเป็นจริงมันน่าจะเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้พอก็เรียกว่าจิตตกสติแตกพอคุณคิดมากคิดกังวลจิตตกสติแตก มันก็จะเป็นไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือไพ่เดอะมูนก็คือ สมมุติว่า อันนี้ไม่ต้องสมมุติหรอกคือสมมติว่าคุณกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่น เพราะไพ่เนี่ยเห็นไหมว่ากุ้งเนี่ยที่อยู่ใต้บ่อจิตใต้สำนึกเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เราเรียกง่ายๆก็แล้วกันว่าไพ่จิตใต้สำนึก บางทีคุณอาจจะไม่ได้แสดงออกมาจากความกลัว บนจิตสำนึกก็ได้แต่มันออกมาจากจิตใต้สำนึกลึกๆเราเรียกอย่างหนึ่งว่าไพ่ความกลัวในวัยเด็กเพราะฉะนั้นถามว่า ชาวราศีกุมอาจจะบางคนนะอาจจะมีความกลัวในวัยเด็กเกิดขึ้นทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จอันนี้เฉพาะบางคนนะคือไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าที่ควรณปัจจุบันตอนนี้คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเจ้าที่แรงมันแปลได้หลายแบบมากไพ่ใบเนี้ยบางคนอาจจะต้องไปเซ่นไหว้อะไรบางอย่างที่เป็นบรรพบุรุษหรือ ถ้าบางคนนะนี่บางคนคือเจ้าถ้าเกิดสมมติบางคนเกี่ยวข้องกับ ทำเรื่องที่อยู่ที่ดินหรือเกี่ยวข้องกับอสังหาหรือเกี่ยวข้องกับตึกรามบ้านช่อง อาจจะมีเจ้าที่ที่แรงแต่ถ้าบางใครบางคนที่กำลังมีปัญหาความรัก นี่เรื่องความรักนะก็ พยายามที่จะอย่ากลัวมากเกินไปพยายาม รักนี่มันมีอย่างหนึ่งว่ารักด้วยเหตุผลกับรักด้วยใจ พยายามรักด้วยใจรักด้วยใจจริงรักด้วยแบบว่าความเชื่อใจอ่ะจะสามารถไปด้วยดีกว่าสำหรับชาวราศีกุมแต่ถ้ารักด้วยเหตุผลมีอะไรแม่งคุยกันด้วยเหตุผลหมดแบบเหตุผลจ๋าเลยแหละแบบอะไรก็เหตุผลเหตุผลเหตุผลมันต้องเป็นไปได้ความน่าจะเป็น มาจัดขึ้นใบนี้แน่นอนอันนี้ก็ไม่ต้องพูดมากหรอก เพราะฉะนั้นถามว่าบางทีเนี่ยอย่าไปกลัวอะไรให้มันมากแล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไรให้มากเกินไปพยายามปลงๆไว้บ้าง แล้วมาดูไพ่ใบนี้คือคุณจะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ทางเลือก ทางเลือกอนาคต บางทีคุณอาจจะเจอเรื่องที่ คิดไม่ออก ตันๆเราก็หาทางออกไม่ค่อยได้ในอนาคตอันใกล้หรือบางคนอาจจะถ้าเกิดเราเทียบสามใบนี้ในอนาคตอันไกลคือ อดีตอนาคตปัจจุบัน อดีตปัจจุบันอนาคตคืออดีตคุณไม่ดีแน่เลยเพราะมันได้ไพ่ตั้ง5ดาบ คือคุณอาจจะมีความคิดความกังวลความดื้อส่วนปัจจุบันอนาคต ปัจจุบันได้ The Moon The Moon คือมันก็ดีขึ้นนะแต่มันก็ยังมีความกลัวลึกๆอยู่ส่วนไพ่ใบนี้คือคุณต้องตัดสินใจที่จะเริ่มต้น ก้าวไปได้แล้วบางทีมีเรื่องให้คุณตัดสินใจหรือมีเรื่องบางอย่างที่คุณต้องตัดมันทิ้งไปได้แล้วถ้ามัวแต่ยักยักยึกยึกยักยักเลือกเนี่ยมันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าไพ่ใบนี้ก็คือถ้าเราทำนาย ทำนายอันใกล้เนี่ยก็คืออดีตเขาเรียกว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยคือคุณจะต้อง มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในอนาคตอันใกล้ว่าควรจะทำไงดีว่าควรจะตัดมันทิ้งไปได้แล้วหรือว่าควรจะก้าวต่อไปประมาณนี้สำหรับชาวราศีกุม ซึ่งชาวราศีกุม ก็เป็นอะไรที่ แต่ต้องตัดสินใจกันให้มากหน่อยนึงอะเพราะว่าเป็นชาวราศีที่ พูดถึงการตัดสินใจก็เด็ดเดี่ยวนะสำหรับชาวราศีกุมแต่เพียงแต่ว่า ผมให้ keyword ไปเลยนะผมให้ keyword ว่าคุณจะต้องเอาชนะความกลัวให้ได้สำหรับชาวราศีกุมก็เท่านี้ ไม่พูดเยอะ ก็สำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีกุมในเดือน มกราคมพ.ศ. 2564 ก็จบลงเท่านี้นะครับ ถ้าใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256นะครับผม tharush256 นะครับผม ID ธารัช256ก็ใครที่ออกจากคลิปไปแล้วก็กดทักไลน์ให้ใครที่จะต้องการดูลายมือกับผมไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีผมทิ้งไลน์ดีไว้อยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับ ก็ตรงข้อความใต้คลิป YouTube ด้านล่างก็กดทักเข้าไปดูได้นะครับผมก็ทักเข้ามาได้นะครับผมใครจะดูลายมือหรือจะดูไพ่ยิปซีหรือจะดูทั้งสองอย่างก็ทักเข้ามาได้ วิธีการดูนะครับทักไลน์ดีเข้ามาก่อนก็ ทักไลน์ดีเข้ามาสอบถามรายละเอียดเข้ามา แล้วก็ผมจะส่งรายละเอียดไปให้ผมรับดูทางโทรไลน์ครับวิธีการดูก็คือถ้าดูลายมือดูไพ่ยิปซีงานก็ทักเข้ามาก่อนเดี๋ยวจะส่งไปเองนะครับรายละเอียด แล้วก็ดูให้คุณผ่านทางโทรไลน์ ส่วน จะจองคิวไหมหรือยังไงผมจะบอกว่า ถ้าเกิดคุณทักเข้ามาว่าต้องจองคิวหรืออะไรยังไงหรือว่ายังไงคุณทักเข้ามาก่อนเดี๋ยวผมส่งไปว่าวันนั้นถ้าเกิดผมส่งไปว่า ให้นัดเวลามาอะไรยังไงเนี่ย คุณก็นัดเวลามาเลยได้นะครับผมแล้วส่วนถ้าเกิดยังไงพอผมคุณอย่างเช่นสมมติคุณว่านัด6 โมงนัด7 โมงอะไรผมจะส่งเวลาของผมไปให้ว่าผมสะดวกกี่โมงกี่โมงอะไรยังไงหรือบางที ผม จะแจ้งไปนะครับผมยังไงคุณทักเข้ามาก่อนหรือโอนเงินหรืออะไรอย่างนี้เข้ามาก่อนก็ได้แต่ยังไง ถ้าเกิดผมไม่สะดวกวันไหนหรือยังไงเนี่ยผมจะแจ้งคุณไปอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะยังไงผมจะดูให้คุณผมจะอ่านทุกคนแน่นอนนะครับผม ก็ยังไงถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเวลาที่ผมสะดวกหรือไม่สะดวกแต่ผมยังไงผมแจ้งก่อนนะครับว่าเวลาที่ผมสะดวกที่สุดแล้วผมจะดูให้กับ ทุกคนที่มาดูกับผมเนี่ยมากที่สุดเลยก็คือเวลา 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเวลาช่วงนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่ 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มจะเป็นเวลาที่ผมดูทีละคนทีละคนไปเลยนะครับผมแต่ผมก็จะรับจำนวนจำกัดกี่วันละกี่คนกี่คนผมรับประมาณ ไม่มากนะครับผมที่ผมจะดูให้แต่ละคนแต่ละคนเพราะว่าความจริงผมก็มีงานเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับผมส่วนวิธีการดูที่สำนักงานความจริงมี VIP กับมี ธรรมดาด้วยที่สำนักงาน VIP จะมีดูอยู่ 4 อย่างลายมือไพ่ยิปซีโหงวเฮ้งและตัวเลขและโค้ดให้คุณแบบ เต็มที่กันไปเลยนะครับผมแบบยาวๆกันไปเลยที่สำนักงานแล้วก็ธรรมดาแบบมีดูลายมือไพ่ยิปซีแล้วก็ เต็มที่อยู่1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมที่สำนักงานด้วยก็มีดูแบบอย่างนี้ด้วยแต่แบบนี้เนี่ยคือตอนนี้ของงดครับเพราะว่าเนื่องจากมันตอนช่วงที่ผมไลฟ์เนี่ยคือมันอยู่ยังไงช่วงเนี้ยมันอยู่ในวิกฤตของโรคระบาดพอดีก็รอให้ มันผ่านพ้นไปก่อนดีกว่าแล้วผมจะเปิดรับแบบ VIP อีกทีนึงกับแบบธรรมดาที่สำนักงานก็เดี๋ยวยังไงรอให้ผ่านพ้นไปนะครับผม ก็ สำหรับใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้สำหรับ ผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปดีๆคลิปใหม่ๆไปเพิ่มเติมสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe ก็ ไม่ว่าจะเป็นคลิปดูลายมือคลิปทำนายราศีคลิปทำนายดวงชะตาคลิปทำนายฝันหรือคลิปอื่นๆอีกมากมายก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้ก็จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในวันหน้าอย่างแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรมก็ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับผม